Okay, amen, amen. Um, that was anointed, that last, uh, that last prophetic word.
ผมเป็นถ้อยคำการเผยพระวจนะที่มีการเจิมแบบเยอะมากๆเลยที่พวกคุณสองคนได้ปลดปล่อยมาเมื่อกี้
See that picture of revelation from heaven being honey on the mountain.
มันใช่เลยการเผยแสดงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าเปรียบเสมือนกับน้ำผึ้งที่ไหลลงมาและปกคลุมภูเขา
You know, we have to remember as a body, when it's true revelation, it should taste sweet. It should taste good. It should bring peace. It should bring joy.
แน่นอนเราสัมผัสได้ในฝ่ายวิญญาณว่าเมื่อมันเป็นการเปิดเผยแสดงและมันเป็นถ้อยคำที่แท้จริงของพระเจ้าปั๊บฝ่ายวิญญาณเมื่อเราลิ้มรสปั๊บเราจะรู้เลยว่ามันหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งมันเต็มด้วยสันติสุขที่โลกนี้อธิบายไม่ได้มันเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในแบบที่โลกนี้ให้ไม่ได้นี่แหละมันเป็นสิ่งยืนยันว่านี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้า
You know, what was released in the old covenant from the mountain, the law, was what was bitter, what was difficult, what was a burden.
ในขณะที่ในพันธสัญญาเดิมตอนที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาเนาะแล้วก็รับบัญญัติของพระเจ้ามาบัญญัติสิบประการนั้นบัญญัติสิบประการนี้ดูเหมือนกับสิ่งที่มันเหมือนกับว่าขมอะฮะขมกลืนแบบว่าเหมือนเป็นภาระเหมือนเป็นความพยายามสำหรับผู้คนหรือว่ามนุษย์เหลือเกิน
But after Jesus came, after he ushered in the new covenant, what we receive from heaven is sweet. What we receive is pure.
แต่พอมาถึงช่วงเวลาของพันธสัญญาใหม่ที่พระเยซูคริสต์ได้ปลดปล่อยถ้อยคำของพระเจ้าบัญญัติของพระเจ้ากลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้มนุษย์รู้สึกขมขื่นเลยหรือว่ากลั้นอดกลั้นใจอะไรประมาณนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นการเปิดเผยสำแดงที่ทำให้มนุษย์เข้าใจลึกไปในฝ่ายวิญญาณว่าถ้อยคำและบัญญัติของพระเจ้ามันหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเพียงไรและทำไมเราถึงปรารถนาที่อยากจะได้มันจริงๆ
So as we continue to walk away from old covenant thinking, from how we thought in the past, let's continue to remember that the revelation that we're gonna receive, it's gonna feel like God. It's gonna feel sweet like him.
ยิ่งเราเดินออกจากหนทางการดำเนินชีวิตแบบเก่าๆแบบความเป็นเนื้อหนังมนุษย์มากแค่ไหนเราจะสัมผัสได้มากขึ้นเลยว่าการสำแดงถ้อยคำอันมีชีวิตของพระเจ้ามันยิ่งหวานมากขึ้นในฝ่ายวิญญาณของเราถึงจิตใจของเราหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งสิ
And what the Lord has been releasing in me this week is just, it's a whole lot about hope in Christ.
สำหรับสัปดาห์นี้สิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับผมมาในสัปดาห์นี้นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องความหวังในพระคริสต์อันนี้อาจจะเป็นหัวข้อก็ได้ครับความหวังในพระคริสต์
And that the church on the earth needs a revelation of this.
และผมเชื่อว่าคริสตจักรของพระเจ้าทุกแห่งในโลกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆที่เขาจำเป็นที่ต้องรู้ถึงความหวังในพระเยซูคริสต์
And it's And it's a very sweet revelation of hope.
และการสำแดงเรื่องความหวังเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวีทอ่ะมันเป็นอะไรที่หวานมากยิ่งกว่าน้ำผึ้ง
You see, we as a church have a revelation. Uh, we as a church understand hope and have a revelation of a part of it.
แน่นอนว่าผมเชื่อว่าในคริสตจักรของพระเจ้าเราก็พอจะได้รับรู้อะไรที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหวังมาแล้วอะไรที่เป็นรายละเอียดในความหวังเหล่านั้น
So our hope in Christ is that Jesus is coming back.
และความหวังของเราทั้งหลายทุกคนคืออะไรกันแน่ในอาณาจักรพระเจ้าความหวังของเราทุกคนคือพระเยซูคริสต์กำลังเสด็จกลับมาและครอบครอง
So the church's idea of hope in Christ, and it's true, this is part of it, is that Jesus Christ and his glory is going to return.
ใช่ ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคริสตจักรหลากหลายที่ในโลกนี้ต่างก็พูดถึงเหมือนกันว่าพระเยซูคริสต์กำลังเสด็จกลับมาแต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งท่ามกลางความหวังทั้งหมดทุกมิติทุกรูปแบบในอาณาจักรพระเจ้าแต่ที่บอกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
And you see, we look forward as a church to his coming. We prepare ourselves for his coming.
Uh, you mean the first coming?
No, no, no. For him coming again. We look forward as a church for him coming again in glory, and we prepare ourselves for that.
แน่นอนว่าในฐานะคริสตจักรของพระเจ้าที่เฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วยความหวังนั้นมันคือการสำแดงที่บ่งบอกให้ลูกของพระเจ้าทุกคนนั้นจงดำเนินชีวิตด้วยการเตรียมพร้อมเสมอสำหรับสิ่งนี้ด้วยด้วยความหวัง
And this is the same hope that the Jews had in the Old Covenant. They were waiting for the Messiah to come. They were preparing themselves for the Messiah.
ความหวังที่เรากำลังเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นั้นก็เหมือนกับที่คนยิวในพันธสัญญาเดิมเฝ้ารอคอยด้วยใจที่มีความหวังสำหรับพระเมสสิยาจะเสด็จมาช่วยกู้เขาเหมือนกัน
But what we need to understand as a church, what we need a revelation of is that Jesus Christ has come. So we have hope in what he's already done.
แน่นอนว่าการเสด็จกลับมาเอ่อการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูสำเร็จไปแล้วเราถึงสามารถมีความหวังในสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วในครั้งแรกได้
So when we talk about hope in Christ, we talk about hope in when he's gonna come back in the future, but we also talk about hope in what he's already done.
เพราะฉะนั้นครับอยากจะบอกว่าความหวังในพระคริสต์ที่เป็นรูปแบบในอาณาจักรพระเจ้ามันคือการทั้งหลายการที่เราทั้งหลายทุกคนเข้าใจการสำแดงถึงความหวังของพระเยซูคริสต์ในสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วในการเสด็จมาครั้งแรกและความหวังในการเฝ้ารอคอยที่พระองค์กำลังจะเสด็จกลับมาในครั้งที่สองมันคือความหวังในพระเยซูคริสต์เนี่ยมันคือเกี่ยวข้องทั้งการที่พระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองและครั้งแรกด้วย
So we as a body need to place hope in his victorious life in us, his glory in us, his wisdom in us, his power in us today.
เพราะฉะนั้นแน่นอนสำหรับการเสด็จมาครั้งที่หนึ่งของพระเยซูคริสต์ที่ทำสำเร็จไปแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วมันเล็งถึงชัยชนะของพระองค์เล็งถึงความรักความหวังฤทธานุภาพ สันติสุขชื่นชมยินดีการสำแดงอะไรต่างๆเหล่านี้นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราได้มีความหวังที่วางอยู่ในสิ่งเหล่านี้ที่เป็นของพระองค์
See, we need to set, the idea is to set our heart on it, to rely on it, to lean on it, to expect it, to get excited about it.
ความหวังนี่คือการที่เราวางหัวใจของเราไว้กับสิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว อันนี้มิติหนึ่งนะผมสำหรับการมาครั้งแรกมันคือการที่หัวใจของเราวางไว้กับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำสำเร็จแล้ว มีชัยชนะแล้ว และก็หลากหลายสิ่งหลายอย่างนั้น
You see, the church today, we, we hope for when Christ will come.
ผมรู้ว่าคริสตจักรมากมายในโลกนี้เวลาพูดถึงความหวังปั๊บเขาจะเล็งไปที่การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์
And we also hope that Jesus will answer our prayers.
และคริสเตียนหลายคนก็หวังแบบนี้ทั่วๆไปนะที่ผมเจอคริสเตียนมากมายคือเขาหวังว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานที่เขาทูลขอ
And so what happens is we end up becoming a victim of our circumstance. Does that phrase make sense?
แต่ถ้า ถ้าเกิดว่าคริสเตียนยอมรับว่าเห็นคริสเตียนมากมายหลายคนทั่วโลกเลยนะถ้าคริสเตียนเข้าใจความหวังเพียงแค่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาและความหวังเพียงแค่ให้พระเจ้าช่วยตอบคำอธิษฐานฉันให้หน่อยปั๊บอันเนี้ยด้วยความเข้าใจแค่เนี้ยมันจะทำให้คริสเตียนมากมายตกอยู่ในหลุมพรางและกับดักของสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้ได้ง่ายมากเลย
Instead of living in victory based on the finished work of Christ, we're living day to day based on our circumstances and how things are going.
เดี๋ยวพูดเป็นภาพใหญ่ให้พี่น้องเข้าใจนะครับผมความหวังในพระเยซูคริสต์เป็นแบบนี้คือพระองค์ปรารถนาให้หัวใจของเราทั้งหลายทุกคนวางความหวังไว้กับพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วในการเสด็จมาครั้งที่หนึ่งและความหวังในการที่พระองค์กำลังจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองด้วยนี่แหละมันคือการครอบคลุมในการวางหัวใจเราในความหวังของพระเยซูคริสต์ในทุกมิติแต่คริสเตียนส่วนใหญ่อะเข้าใจแบบนี้ว่าก็ครั้งที่หนึ่งพระเยซูก็ทำสำเร็จแล้วไงที่กางเขนก็จบไปแล้วพระองค์ชนะแล้วก็แค่นั้นเองทีนี้ความหวังของฉันก็คือเอ่ออยู่แค่การเสด็จกลับมาครั้งที่สองแล้วก็โอเคพระเยซูฉันขอสิ่งนี้ฉันทูลขอสิ่งนี้ขอพระองค์ตอบด้วยซึ่งมันเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับความหวังแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วกับชีวิตของเรามันทำให้คริสเตียนเหล่านี้ที่ไม่ได้เข้าใจในการวางความหวังไว้กับการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูคริสต์นั้นทำให้เขาตกอยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าไม่ได้ยืนอยู่ในชัยชนะหรือว่าสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้ว
And there's a lot in the body. There's a lot of Christians in the body, especially as they get older, that start living disappointed.
และพอคริสเตียนมากมายไม่ได้เข้าใจว่า ความหวังที่พระเจ้าอยากให้เขาวางหัวใจเขาในพระองค์นั้นมันรวมไปถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วในอดีตให้เป็นจริงในชีวิตของท่าน แต่พอเขาไม่ได้วางสิ่งนั้นไว้กับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วจริงๆในฝ่ายวิญญาณเนี่ยแต่ไปวางไว้กับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์แค่นั้น แล้วก็หวังสำหรับสิ่งที่แบบว่าฉันอยากได้นี่ฉันอยากได้นั่น และขอต่อพระเจ้าอะไรประมาณนี้มันก็คือการทำให้เขาเหล่านั้นยิ่งผจญกับสิ่งที่เรียกว่าความผิดหวังในชีวิตมากขึ้นและมากขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเปิดเผยสำแดงที่ถูกต้องหรือว่าครบทุกมิติ
And they live disappointed because they've set their heart on circumstances and things that they've wanted and dreams and their hopes of, on this earth.
พอคริสเตียนมากมายลืมวางความหวังในชีวิตของเขาไว้กับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วปั๊บพอเขาขาดตรงนี้ไปปั๊บการดำเนินชีวิตของเขาก็คือได้แต่หวังว่าสถานการณ์ในชีวิตของฉันมันจะดีมันเป็นดั่งที่ฉันฝันมันเป็นดั่งที่ฉันหวังแต่ไม่ได้รู้เลยว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้วในอดีตนั้นมีผลกับชีวิตของคุณยังไงบ้าง
And they seek the Lord to answer a prayer, fix a situation, or fix a problem. And their relation, go ahead.
กลายเป็นว่า อ่ากลายเป็นว่าพอเขาไม่เข้าใจความหวังในอาณาจักรของพระเจ้าที่แท้จริงความหวังในพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงที่ครอบคลุมทั้งหมดปั๊บกลายเป็นว่าการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนก็กลายเป็นการแสวงหาความฝันของฉันความต้องการของฉันก่อน
So their, their hope is no longer Christ. Their hope is their prayer being answered or their situation improving.
กลายเป็นว่าพอคริสเตียนหลายคนไม่เข้าใจว่าความหมายของความหวังที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้าเป็นยังไงเขาก็นิยามความหวังแบบที่เขาคิดตามสถานการณ์ของโลกเองเลยว่าฉันหวังว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของฉันกับเพื่อนฉันมันจะดีแบบนี้เอ่อปัญหาของฉันที่มันมีมากมายในการงานของฉันในชีวิตของฉันมันจะได้รับการซ่อมแซมหรืออะไรประมาณนี้กลายเป็นว่าความหวังนั้นถูกวางไว้กับสิ่งที่เป็นของโลกนี้แต่ไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้วตอนที่พระองค์มาครั้งแรก
You see, I believe that the Lord wants to bless us, that he wants to lift us up and help us in our circumstances.
ไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับการที่พระเจ้าแก้ปัญหาหรือไม่แก้ปัญหานะครับคือผมเชื่อว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรเราทั้งหลายทุกคนและแน่นอนว่าพระองค์มีส่วนที่ปรารถนาจะช่วยแม้กระทั่งแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับผู้คนรวมไปถึงปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญด้วยผมเชื่อว่าหัวใจพระเจ้าพระองค์ปรารถนาจะช่วยแน่นอน
And my testimony is a story, it's a thankful story of so many wonderful things that he's done for me.
แต่คำพยานที่แท้จริงนั้นมันไม่ใช่แค่การเล่าแค่ว่าฉันมีปัญหาเนี่ยแล้วก็ ฉันก็ขอแล้วพระเจ้าก็ตอบแบบนี้แล้วก็เสร็จไม่ความจริงแล้วคำพยานที่แท้จริงมันมาจากการที่เราเข้าใจความหวังในอาณาจักรพระเจ้าด้วยคำพยานในอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริงมันเกิดขึ้นเวลาที่เราปลดปล่อยถ้อยคำว่าสิ่งที่พระเยซูทรงมีชัยชนะและทำสำเร็จแล้วมีผลยังไงกับชีวิตของเราที่เราสามารถยืนอยู่ในชัยชนะของพระองค์เหนือสิ่งเหล่านั้นได้เหนือวิญญาณของโลกได้
But when I start setting my heart and putting my hope in those circumstances, even if the Lord has blessed me my entire life, I start to live disappointed because something's not right here or something could be better there.
ถ้าเกิดว่าเราทั้งหลายทุกคนเข้าใจว่าความหวังของเรานั้นพระองค์ปรารถนาให้เราวางความหวังไว้ที่พระเยซูคริสต์ในสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วและในสิ่งที่พระองค์จะเสด็จกลับมานี่แหละมันจะเป็นชัยชนะที่ปกคลุมพิทักษ์รักษาชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราตลอดเส้นทางไม่ว่าเราเจอสถานการณ์ไหนๆแต่พอคริสเตียนบางคนไม่เข้าใจคริสเตียนหลายคนไม่เข้าใจในการวางความหวังของเขาไว้กับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วตอนที่พระองค์มาครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะวางชีวิตของเขาไว้กับสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้และมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ดีผิดหวังสลับกันไปเรื่อยๆแล้วก็ผิดหวังมากขึ้นเพราะว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นแบบที่เขาต้องการทั้งๆที่ความจริงของพระเจ้าชัยชนะของพระเจ้ามันมีอยู่แล้วแต่เขาไม่เข้าใจที่จะรับสิ่งเหล่านี้ด้วยความหวังที่แท้จริง
And it's not that these things that we've been praying for are bad, but we need to ask the Holy Spirit to help us to set our heart back on Him and not on the things that we've been asking for, the things that we've really, truly been hoping for.
พูดง่ายๆคือหัวใจของพระเจ้าคือไม่ได้อยากให้ลูกของพระองค์อธิษฐานตามความคิดหรือความต้องการทางเนื้อหนังของตัวเองถึงแม้ว่ามันจะดูแบบก็ดูไม่ผิดนะเช่นแบบว่าเอออธิษฐานขอพระเจ้าแก้ปัญหานี้หน่อยขอพระเจ้าซ่อมตรงนี้ให้หน่อยอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วหัวใจที่พระเจ้าอยากให้ลูกๆของพระองค์เข้าใจคือวางความหวังและความเข้าใจทั้งหมดไว้กับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วเพื่อนั่นจะเป็นชัยชนะและเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่างในทุกสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญเพื่อท่านจะไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความแบบว่าตรอมตรมหรือว่าสิ้นหวังกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นชัยชนะเหนือทุกอย่างในสถานการณ์ของท่าน
Okay, I want to share a, a verse. This is um, Titus two, thirteen through fourteen.
Uh, which Bible again?
Titus two,
อืม
thirteen through fourteen.
โอเคอยากจะแบ่งปันในพระธรรมทีตัสนะครับผมมีแค่สามบทวันนี้จะลงบทที่สองครับพี่น้องรู้จักพระธรรมทีตัสไหมครับผมอยู่หน้าพระธรรมอ่าฟิลิโมนทีตัสบทที่สองนะครับผม
Yeah, it's a it's a hard book to find in there.
Yeah, after Timothy ครับผม Second Timothy เอ่อมันอยู่ต่อจากทิโมธีนะครับผมทีตัสกับทิโมธีนี่ก็เป็นลูกฝ่ายวิญญาณของเปาโลทั้งคู่นะครับผมหลังจากจดหมายทิโมธีปั๊บก็จะเป็นจดหมายของที่เปาโลส่งไปถึงทีตัสเหมือนกันโอเคทีตัสบทที่สองนะครับผมข้อสิบสาม สิบสี่ You want to read it or some?
Yes, sir. So Titus two thirteen to fourteen says, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from every lawless deed and purify for himself his own special people, zealous for good works.
ทีตัสบทที่สองข้อสิบสามถึงสิบสี่ครับได้บอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เปาโลนะอัครทูตเขียนการสำแดงนี้ให้กับลูกฝ่ายวิญญาณของเขาที่ชื่อทีตัสคนนี้ได้บอกว่าในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดีและการปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นพระองค์ประทานพระองค์เองแก่เราเพื่อไถ่ให้เราพ้นจากการอาธรรมทุกอย่างเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะเป็นประชากรที่มีใจกระตือรือร้นที่จะปลดปล่อยความดีงามของพระเจ้า
Do you, in, in this verse, do you see the, the two hopes here?
พี่น้องอ่านดูดีๆนะครับผมอันนี้เป็นการสำแดงนะครับพี่น้องเห็นไหมว่าข้อสิบสามข้อสิบสี่พูดถึงความหวังสองประเภทที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์
You see, the first hope that we have is for Jesus to appear. In the, it says the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ.
เดี๋ยวจะไปทีละข้อนะครับข้อสิบสามเล็งถึงความหวังในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์อยากให้ลูกของพระองค์มีก็คือความหวังประเภทที่รอการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ดูในข้อที่สิบสามได้นะครับผมมันคือความหวังที่พระองค์ปรารถนาให้เราเฝ้ารอคอยการเสด็จมาแห่งพระสิริแห่งความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่จะมาปกครองแผ่นดินโลกนี้ในครั้งที่สอง
You see, and the second one is the one we need the revelation of.
แต่ข้อที่สิบสี่นี่ครับเป็นข้อที่คริสเตียนหลายคนไม่ได้เข้าใจตรงนี้เรื่องความหวัง
You see, it's Christ's hope for us.
Uh, can you read a word fourteen again? I guess Thai translation is not good like that.
Yes, it's Jesus Christ's hope for us. So he, it says that he gave himself for us
อืม
and that he might redeem us, that we might believe him and be redeemed from these lawless deeds, and that he might have a people that is pure, his own special people. That's his hope.
โอเคพี่น้องครับข้อสิบสามทีตัสบทที่สองข้อสิบสามเล็งถึงความหวังสำหรับประชากรทุกคนในการหวังการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์แต่ข้อที่สิบสี่คือการให้พี่น้องคริสเตียนลูกของพระเจ้าได้วางความหวังของเขาไว้ในสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้วตอนที่พระองค์เสด็จมาครั้งที่หนึ่งข้อที่สิบสี่อ่านอีกรอบนะครับให้พี่น้องได้เห็นชัดเจนคือพระองค์ประทานพระองค์เองหมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่ออันนี้สิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วนะครับทำสำเร็จแล้วครั้งแรกเพื่ออะไรครับเพื่อให้ไถ่เราให้พ้นจากการอาธรรมทุกอย่าง เพื่อชำระเราให้ได้บริสุทธิ์จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะโดยพิเศษ เพื่อประชากรของพระองค์จะมีใจกระตือรือร้นในการปลดปล่อยความดีงามของพระเจ้า
You see, Jesus' hope for us is that we would be transformed by his blood. We'd be purified, that we would be his people. It's not that our circumstances would be one way or another.
อืม
And we need, as Christians, to agree with Jesus on this.
พูดง่ายๆคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จและมีชัยชนะเหนือทุกอย่างแล้วตอนที่พระองค์มาครั้งที่หนึ่งนั้นก็เพื่อพระองค์จะเป็นผู้ไถ่ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนให้พ้นจากโลกนี้ในทุกๆด้านในทุกๆอย่างนั่นเองเพื่อที่การดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเต็มไปด้วยความเป็นพระเจ้าในการที่พระองค์เป็นผู้ปลดปล่อยและนำทิศทางของเราเพื่อชีวิตของเราจะไม่ได้แบบว่าเป๋ไปเป๋มาตามสถานการณ์ของโลกนี้สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วในครั้งที่หนึ่งเพื่อเราจะเดินอยู่ในหนทางอยู่ในพระมันคาของพระเจ้าอย่างถูกต้องที่ได้รับการคุ้มภัยพิทักษ์รักษาและการสำแดงจากพระเจ้าในหนทางที่เราเดินไปไม่ใช่เป๋ไปเป๋มาตามสถานการณ์ของโลกนี้การที่คริสเตียนมากมายอยู่มีดำเนินชีวิตตามสถานการณ์ของโลกนี้มันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจถึงการวางความหวังของเขาไว้ในการที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วตอนที่พระองค์มาครั้งที่หนึ่ง
You know, his hope needs to be our hope.
ความหวังนี้นี่แหละที่พระองค์อยากให้เป็นความหวังที่แท้จริงของเราทั้งหลายทุกคนแบบครอบคลุมทุกมิติ
And when we put our hope in him and the miracle power and the revelation and the victory that he has in our hearts,
ถ้าเราวางความหวังของเราอย่างถูกต้องคือวางไว้ที่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้วางในแผนการมนุษย์ความฝันของมนุษย์หรือสถานการณ์ของโลกใบนี้ปั๊บนั่นแหละที่จะเรียกว่าเมื่อความหวังของเราถูกวางถูกที่การอัศจรรย์การสำแดงความยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติแห่งพระเจ้าจะเป็นของชีวิตของท่าน
then our circumstances don't affect us as much, and we no longer live lives of, of disappointment that we don't have what we think we should have.
ถ้าความหวังเราวางความหวังไว้ถูกต้องกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วตอนพระองค์มาครั้งที่หนึ่งนะต่อให้สถานการณ์ของโลกมันจะดูเลวร้ายและน่าผิดหวังขนาดไหนแต่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อฝ่ายวิญญาณของเราเลยเพราะเราวางความหวังไว้ถูกที่มันแตกต่างกับคริสเตียนที่วางความหวังของเขาไว้ในสถานการณ์ของโลกและหวังว่าพระเจ้าจะตอบเขาตามสถานการณ์ที่เขาเห็นสิ่งนั้นไม่ใช่การวางความหวังที่แท้จริง
And, <clears throat> you know, what was said earlier in the class is that, that, you know, the, the, the prophetic word that we were going to grow in wisdom.
เอ่อเช้าวันนี้ได้มีการปลดปล่อยถ้อยคำใช่ไหมครับผมการเผยพระวจนะเกี่ยวกับเอ่อพระองค์จะปกครองไอ้มงกุฎใช่ไหมแห่งสติปัญญาพระองค์จะปกครอง ประชากรของพระองค์ด้วยสติปัญญาของพระองค์
You see, and this is this is what Paul's saying in Ephesians here. It's the same idea. It's Ephesians one, seventeen and eighteen.
เปาโลก็เปิดเผยสำแดงเรื่องนี้ในพระธรรมเอเฟซัสเหมือนกันครับ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด
And what it says, I'll read it. It says that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation and the knowledge of him, that the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling.
ได้บอกว่าอันนี้จากการสำแดงของเปาโลเหมือนกันนะครับ ข้าพเจ้าอธิษฐานว่าขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทำให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยสติปัญญาด้วยการเปิดเผยสำแดงเพื่อจะได้รู้จักพระองค์มากขึ้นขอให้ดวงตาดวงใจของพวกท่านสว่างขึ้นเพื่อท่านจะได้รู้สักทีว่าพระเจ้ามีประทานความหวังอะไรแก่ท่านบ้างในการทรงเรียกพวกท่านนั้นและได้รู้ว่ามรดกที่เต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าสำหรับธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไร
You see, Paul is praying that the Lord would show his people this revelation.
เนี่ยแหละเปาโลเข้าใจเรื่องความหวังในพระเยซูคริสต์คำอธิษฐานเขาต่อธรรมิกชนเลยออกมาเป็นแบบนี้ให้พวกเขาได้รู้จักและมีการสำแดงและเข้าใจถึงพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงสักที
That, that they would understand more fully the hope that, that we should have in believers of just following Christ.
ตอนนี้เปาโลปลดปล่อยคำอธิษฐานโดยมีรากฐานการสำแดงมาจากความหวังในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วตอนที่พระองค์เสด็จมาครั้งที่หนึ่งที่กางเขนนั้นเนี่ยแหละเปาโลกำลังอธิษฐานให้การเปิดเผยสำแดงในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จชัยชนะของพระองค์เป็นจริงในธรรมิกชน
Not just the hope of seeing him in the last day, or not just the hope that you'll receive blessings.
ไม่ใช่คริสเตียนพระเจ้าไม่ได้อยากให้คริสเตียนดำเนินชีวิตแค่แบบว่าหวังในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เท่านั้นถ้าหวังแค่การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์และคุณไม่ได้วางความหวังไว้กับสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้วตอนมาครั้งที่หนึ่งชีวิตของคุณจะไม่ได้เดินอยู่ในชัยชนะและการสำแดงของพระเจ้าเพราะการสำแดงชัยชนะทั้งหมดเหล่านั้นมันอยู่ในสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จในตอนที่พระองค์มาครั้งที่หนึ่ง
You see, that we would be filled every day with a supernatural hope, a hope that's not from this world.
พระองค์ปรารถนาให้ท่านดำเนินชีวิตทุกๆวันด้วยความหวังของพระเจ้าความหวังที่ไม่ได้ไว้วางใจหรือว่าหวังในสิ่งใดๆตามสถานการณ์ในโลกนี้เลยทุกอย่างอยู่ในพระเจ้าเท่านั้น
You don't have to be a believer. You don't have to be a Christian to have that type of hope, to have the hope that things will go well for me today.
เชื่อไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจการสำแดงเรื่องความหวังในพระเยซูคริสต์ที่ถูกต้องแบบนี้นะ ความหวังในชีวิตของเราก็จะไม่แตกต่างกับคนในโลกนี้เลย เพราะคนในโลกนี้เขาหวังอะไรครับ หวังว่าสถานการณ์ในชีวิตของเขามันจะออกมาดี หวังว่าเขาจะสำเร็จอย่างดี ไม่ค่อยมีปัญหาดำเนินชีวิตแบบราบรื่น อันเนี้ยความหวังแบบเนี้ยก็ไม่แตกต่างกับชาวโลกเลย
But the, the hope from heaven is, regardless of the trials, regardless of the circumstances, whatever happens, positive or negative, that we have his supernatural power. We have his heavenly hope that secures us, that guards us, that keeps us until he comes back.
แต่ความหวังที่แท้จริงในพระเยซูคริสต์นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่พิทักษ์รักษาเราจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง ถ้าความหวังของเราไม่ได้เข้าใจในการวางไว้ในสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จในครั้งที่หนึ่งหรือกำลังจะมาในครั้งที่สอง ถ้าความหวังของเราไม่ได้วางไว้ในพระเยซูคริสต์ มันก็จะเหลือแต่สถานการณ์ของโลก ที่เราก็หวังแบบลมๆแล้งๆว่ามันจะออกมาดีไหม มันจะผิดหวังไหมในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปหรือปีหน้า หรือว่าวันนี้มันจะออกมาโอเคไหม มันจะเป็นความหวังแบบโลกนี้ไปเลย ในขณะที่ความหวังที่มาจากฟ้าสวรรค์นั้น มันปลดปล่อยชัยชนะครอบคลุมพิทักษ์รักษาเราเหนือสถานการณ์ของโลกทุกรูปแบบไปแล้ว
I'm just hearing the Lord saying, he's just saying, hope in me today. Set your heart on me today.
ผมได้ยินถ้อยคำของพระเจ้ากำลังบอกกับพี่น้องทุกคนว่าเปิดใจของคุณเถิดและวางทั้งหัวใจของท่านไว้ต่อพระเจ้าเท่านั้นไว้ให้กับพระเจ้าเท่านั้น
Don't hope anymore about what's gonna happen in, in your day tomorrow or next week or next month or next year.
หยุดหวังในสถานการณ์ต่างๆของโลกไม่ว่าจะวันนี้สัปดาห์หน้าเดือนหน้าหรือปีหน้าได้แล้วว่ามันจะออกมาเป็นตามแบบแบบที่คุณคิดหรือว่าตามเนื้อหนังของมนุษย์หรือเปล่า
That he's looking to break the cycle of disappointment that you've had in your life.
สาวกของพระเยซูคริสต์พระเจ้าก็อนุญาตให้สาวกของพระองค์เผชิญความผิดหวังนะเพื่อให้เขาได้ตายต่อการฝากความหวังไว้กับสถานการณ์หรือว่ามุมมองของโลกใบนี้กับมุมมองของเนื้อหนังอะพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับสาวกของพระองค์เพื่อให้เขาได้ตายต่อความหวังที่ไม่ถูกต้องในทางของพระเจ้า
That you're no longer going to live lives of disappointment because your heart's going to be set on me. Your hope's going to be set on me today.
ถ้าท่านวางความหวังของท่านไว้ในสถานการณ์ของโลกมันมีโอกาสนำไปสู่ความผิดหวังได้อยู่แล้วครับผมไม่มีอะไรแน่นอนแต่นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ลูกของพระองค์วางทั้งสิ่งความหวังวางทั้งหัวใจคุณไว้กับพระเจ้าผู้ไม่มีการปลดปล่อยความผิดหวังเลยและเมื่อท่านอยู่ในพระองค์อย่างแท้จริงท่านไม่ได้เจอความผิดหวังแต่การผิดหวังมันมาจากการที่ท่านเผลอวางใจในบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่พระเยซูคริสต์ที่มันไม่ใช่พระเจ้า
Now he says, these are my people, those who place their trust, place their hope in me.
พระเจ้ากำลังตรัสว่าประชากรของเราเอ๋ยจงมอบความไว้วางใจจงมอบความหวังของท่านทุกอย่างทุกมิติไว้กับพระองค์เท่านั้น
And that's what I have in the name of Jesus.
นี่คือถ้อยคำที่ผมมีให้กับพี่น้องครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับเอเมน
Amen.